갑자기 내게 나타나준 너
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาดู มีใครเคยเห็นไหมคะ ดอกวาสนา ต้นวาสนาออกดอก นี่ค่ะ ปลูก 2 ปีกว่า ต้นสูงประมาณหัวค่ะ ออกดอกละ เป็นครั้งแรกค่ะ ที่เคยเห็นดอกวาสนาที่ตัวเองปลูกออกดอก คือคนแก่เขาบอกว่าถ้าปลูกต้นวาสนาแล้วต้นวาสนาออกดอก เขาบอกปีนั้น คนปลูกจะโชคดีมากค่ะ จะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่หวังที่ทำสำเร็จทุกอย่างที่ทำ ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเลยค่ะ อันนี้ดีใจมากค่ะ ที่เห็นต้นวาสนาที่ตัวเองปลูกกับมือ ตั้งแต่วันที่เริ่มปลูกจนวันนี้มาออกดอกแล้ว ดีใจจริงๆค่ะ ถ้าใครอยากมีบุญวาสนาหรืออยากเสี่ยงทายบุญวาสนาตัวเองก็ลองหามาปลูกนะคะ คือพอต้นวาสนาต้นนี้ออกดอกปุ๊บ ก็มีข่าวดี ทั้งหน้าที่การงาน ทั้งเงินทองค่ะ เรื่องเงินเรื่องทองหลั่งไหลมาอย่างไม่ขาดสายเลยค่ะ ดีมากเลยค่ะ ถูกหวย ถูกลอตเตอรี่บ่อยด้วยค่ะ ต้นนี้ออกดอกค่ะ หามาปลูกเลยนะคะ นี่ค่ะ ต้นวาสนาของเรานะคะ นี่ค่ะ บานดอก นี่ต้นสูงประมาณนี้ค่ะ มีข่าวดีเลยค่ะ พอต้นวาสนาเราออกดอก เราได้ข่าวดีเรื่องตังค์ เรื่องที่เราต้องการคือตังค์ค่ะ ยิ่งยุคนี้นะคะ ต้องใช้ตังค์เยอะ เราได้ตังค์มาก้อนใหญ่เลย พอได้ทำทุนทำธุรกิจต่อ โชคดีมากค่ะ นี่ไม่ใช่มีแต่ต้นวาสนาออกดอกนะคะ นี่ของเรามีต้นกวักเงินก็ออกดอกค่ะ นี่มีต้นนางกวักค่ะ นี่ค่ะ ออกดอก ตัวนี้ก็ออกค่ะ นี่ ต้นนี้ ต้นมหาโชค อันนี้จะเฉาไปแล้วนะคะ <laughs> ออกนานแล้วค่ะ อันนี้ต้นโชคเก้าชั้นค่ะ ออกดอก แล้วก็จะมีต้นนี้ อันนี้โชคเก้าชั้นด่าง ก็ออกดอกเหมือนกันค่ะ สวยเลย ดอกเขาจะเป็นสีม่วง สวยมาก ดอก เห็นชัดไหมคะ ดอกสีม่วง สวย ความสำเร็จกำลังจะมาค่ะ ความมั่งคั่งมั่งมีร่ำรวยกำลังจะมา สาธุค่ะ โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ ว่าเราจะมีคลิปดอกอะไรบานมาอีก แล้วเราจะโชคดีอะไรมาอีกค่ะ คลิปนี้ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ